各位同学你们好สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ今天我们来上课了วันนี้เราจะเข้าเรียนนะครับวันนี้เราจะมาพานักเรียนมาเรียนเรื่องเวลานะครับเวลานักเรียนนะเรียนก่อนเรียนเวลานะต้องนับเลขก่อนนะครับนับนับเลขให้ได้ก่อนนะครับ一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十二十一二十二二十三二十四หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ二十四ก็ว่ายี่สิบสี่นะครับนี่ครับคำถามถามมาง่ายๆก่อนนะครับ现在几点จะถามว่าตอนนี้กี่โมงนี่เป็นภาษาอังกฤษครับ What time is now 现在几点จะมีสี่คำนะครับ现在แปลว่าตอนนี้ขณะนี้几点แปลว่ากี่โมง现在几点แปลว่าตอนนี้กี่โมง几แปลว่ากี่นะครับ点แปลว่าโมงครับ现在คำศัพท์นี้ครับ现在几点แล้วก็คำศัพท์เพิ่มเติมนี่คือว่า分ก็แปลว่านาทีนะครับ分分อันนี้ป้านแปลว่าครึ่งนี้刻ออกเสียงว่า刻นะครับ刻ก็แปลว่าสิบห้านาทีสมมติว่า一刻一刻ก็ก็ว่า一刻ก็แปลว่าเอ่อสิบห้านาทีถ้าว่า二刻ก็ว่า两刻แปลว่าครึ่งครึ่งนะครับแล้วก็三刻ก็เอาสิบห้าคูณสามก็เป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบห้านาทีเข้าใจไหมเข้าใจยังครับคำว่าอีเราปกติก็เรียกว่าอี刻ถ้า两刻二刻ก็ว่าก็เป็นบ้านแล้วสามสิบนาทีแล้ว三刻แปลว่าสี่สิบห้านาทีนะครับอันนี้เป็นคำศัพท์นะครับต่อไปเราจะไปอ่านเวลานะครับอ่านเวลานะครับอันนี้ครับสามโมงก็ว่า三点几点กี่โมงครับ七点七点现在几点ตอนนี้กี่โมง十二点二十五分ยี่สิบห้านาที分นะครับ现在几点ตอนนี้กี่โมง อันนี้ก็一点ใช่ไหมครับ一点สี่สิบออกเสียงว่าไงครับ四十分一点四十分现在几点ตอนนี้กี่โมง九点เก้าโมงใช่ไหมห้าสิบห้าว่าไง五十五分เป็นก่อนมานะครับ现在几点ตอนนี้กี่โมง五点十五分ห้าโมงสิบห้านาทีครับ现在几点ตอบได้ไหมครับออกเสียงเลย五点四十五分ห้าโมงสี่สิบห้านาทีครับ现在几点ตอนนี้กี่โมง三点三十分สามโมงสามสิบนาทีหรือว่าหรือว่าเมื่อกี้ครึ่งเรียกว่าป้านใช่ไหม三点半ก็ได้三点半นั้นเราซื้อนำแล้วนักเรียนก็เอาไปฝึกฝึกที่แล้วแต่รอไปทำมาเราก็ฝึกที่ในโรงเรียนนะครับจำไว้ครับเฟินแปลว่านาทีป้านแปลว่าอะไรครับครึ่งแล้วก็ยีเคอร์แปลว่าสิบห้านาทีใช่ไหมสมมติตรงนี้五点一刻แต่ว่าอันนี้ก็五点สี่สิบห้าเป็น三刻ครับอันนี้ก็ออกเสียงว่า三点半ก็ได้แล้วก็นักเรียนไปฝึกฝึกฝึกแล้วก็เยอะแล้วก็ตอบคำถามถามเวลาให้ได้แล้วก็ตอนเปิดเทอมมาแล้วก็มาฝึกโรงเรียนกับเราสุดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นไปงานที่เราเตรียมให้นักเรียนนะครับอันนี้เป็นหน้าเดียวนะครับวันนี้นักเรียนนักเรียนก็มีคำศัพท์เขียวๆเข้มอยู่ข้างหน้าอ่อนอยู่ข้างหลังเราก็ให้นักเรียนคัดคัดตรงข้างหน้าข้างบนนะข้างหน้าก็ไม่ต้องคัดแล้วข้างบนพิงยินด้วยนะครับกับตัวอักษรจีนข้างล่างนะครับเช่น在ตอนนี้จีขอกี่เตียนกี่โมงครับเฟินนาทีบ้านแปลว่าครึ่งหรือว่าแล้วก็เท่ากับสามสิบนาทีนะครับเคออีเคอก็เท่ากับสิบห้านาที三刻ก็เท่ากับสี่สิบห้านาทีนะครับถามเวลาก็ถามแบบนี้现在几点แต่เวลาต้องถามว่าขอแบบมีมารยาทหน่อยว่า请问ขอถามหน่อยครับ现在几点ถ้าเราไม่มีเวลาที่ตัวก็ถามแบบนี้เป็นภาษาจีนนะครับโอเคนั้นคลิปนี้ก็เป็นทำเวลาทำแค่นี้นะนักเรียนก็ไปฝึกแล้วก็ทำงานให้ส่งให้เราสู่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ再见下课啦นักเรียนต้องขอบคุณยังไงครับ谢谢老师老师再见ใช่ไหมครับ。